เฮ้ย แผ่นดินไหวเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ดูท่าทางผู้หญิงคนนั้นน่าจะทำสำเร็จแล้วนะตัวเธอ ใช่แล้วล่ะพี่ฉันคิดว่าแบบนั้นเหมือนกันเก่งดีนะผู้หญิงคนนั้นน่ะ เออเหมาะสมแล้วล่ะที่ <laughs> ที่อะไรอ่ะพี่เอานะ เรื่องราวแบบเนี้ยก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> ตอนนี้ให้รีบขับไปที่บ้านพี่เอกบนภูเขาได้แล้วนะ อะไรนะ บนภูเขางั้นเหรอใช่รีบไปได้แล้วเดี๋ยวมันจะสายเกินไป
เฮ้ยใช่ทางนี้จริงเหรอทำไมมันมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กฉันว่าน่าจะใช่แล้วล่ะฉันเคยมารอบนึงอะนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีบ่อน้ำพุ
อ๋อพี่ฝนระวัง
พี่เอกเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือใครกันน่ะ ฉันก็คือแม่ของเอกไงอย่าพูดเยอะเลยตอนเนี้ยรีบเอาผลึกเงินบริสุทธิ์ไปไว้ที่บ่อน้ำพุก่อนเถอะ
เฮ้ย ใครกันเนี่ย ทำไมรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือนกับ คุ้นเคยมากอ้าวนี่โบกับปุ๊กปิ๊กนี่นะ งั้นแสดงว่าพี่ฝนต้องมาแล้วสินะ พี่เอก หายไวๆนะพวกเรารออยู่ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ย
พี่เอกพี่ฝนเอาผลึกเงินบริสุทธิ์มาให้แล้ว
ทำไมทำไมตัวมันสั่นทั้งตัวเลยเงอ อะไรอ่ะช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ลอยขึ้นไปข้างบนได้ยังไงเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่เอกเป็นไงบ้าง
เออ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย พี่ฝนพี่ฝนนะเนี่ย
ใช่ พี่ฝนเองเป็นห่วงแทบแย่
อืม ไม่รู้พี่เอกรู้สึกเฮ้ยพี่เอกกลับมาอยู่เหมือนเดิมแล้วเหรอ แต่ว่าทำไมตัวซีดๆชอบกลอ้าวคุณป้าคุณแม่ครับ
ฟื้นคืนกลับมาแล้วใช่หรือเปล่า
อ่าครับผมแต่ว่าตัวยังไม่รู้ผมว่าผมตัวเหลืองๆอยู่นะหรือว่ามันยังไงเนี่ย
อ่าเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเองละนะ
โอ้ขอบคุณนะครับโหพี่ฝนพี่
เป็นไงอะ
พี่เอกขอบคุณมากเลยนะโหไม่ได้พี่ฝนเนี่ยพี่เอกก็ไม่หายแน่นอนเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกขอแค่พี่เอกกลับมาก็พอ
โหสุดยอดไปเลยขอบคุณมาก
<laughs> ดีใจด้วยนะ
ๆไอ้ปกปิกก็ดีใจด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนเรากลับบ้านกันดีกว่า ว่าแต่ว่าไอ้ผลึกอะไรเนี่ยไปหามาเป็นไงมั่งอะ
ก็ ก็ ก็ยากเย็นเหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก หามาได้แล้วก็ใช้กับพี่เอกกลับคืนสู่สภาพเดิมก็ดีแล้วล่ะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่
เออ แล้วค่อยมาเยี่ยมเยียนกันใหม่ก็แล้วกันนะ อย่าไปก่อเรื่องที่ไหนอีกล่ะ
คุณป้าด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เออ เออ
เฮ้ย เอ้า มามิจัง โห เกือบลืมไปเลย ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยนำทางฉันแล้วก็พี่ฝน
เรื่องแค่นี้จิบจิบจอยจอยน่าเอาเป็นว่าคราวหน้าก็อย่าไปก่อเรื่องที่ไหนอีกล่ะ
อ่า ได้ได้ มันพลาดไปขอโทษทีนะทุกคน
เฮ้ยในที่สุดก็กลับสู่สภาพเดิมสักทีนะ
อืม งั้นเดี๋ยวผมขอกลับก่อนเลยนะครับ
เออโชคดีโชคดี เฮ้ยลูกแม่นี่ละก็ก่อเรื่องตลอดเวลาเลยนะ
อืม แล้วนักวิทยาศาสตร์พวกนั้นน่ะ ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแม่แม่กับป้าป้าเดี๋ยวจัดการกันเอง
อ๋อ ก็งั้นก็ขอบคุณเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้พาปุ๊กปิ๊กพี่ฝนแล้วก็โบกลับก่อนแล้วกันเนาะ
งั้นพวกเราขอตัวลาก่อนก็แล้วกันนะคะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ คุณแม่ คุณป้า มามิจัง
อืมไปได้แล้วล่ะขับรถขับราระวังให้ดีก็แล้วกันนะ
เนี่ยพี่ฝน มันเกิดเรื่องขึ้นเยอะแยะมากมายเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะนะ
คงจะไม่มีแล้วล่ะพี่เอก
อืม แล้วแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งเมื่อกี้นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิมันเกิดแผ่นดินไหวด้วยเหรอพี่ฝนไม่ทันสังเกตหรอกมัวแต่รีบเอา
อ้าว ปุ๊กปิ๊ก โบ้ เฮ้ย พี่ฝนหาย แล้วหายไปได้ยังไง ขับรถมาดีๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ร้านสะดวกซื้อไม่มีคน ไม่มีเลย แม้กระทั่งคนขาย แต่ว่าไส้กรอกยังโดนย่างอยู่เลยนะเนี่ย พี่สาวคนสวย ก็ไม่มีเหมือนกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปุ๊กปิ๊ก โบ้ ขึ้นรถแล้ว พี่เอก ลองวนไปดูในเมืองก่อนซิว่าเป็นยังไง ได้ เดี๋ยวพี่เอกจะวิ่งเข้าไปในเมืองนะ เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย ชน ชน พี่เอกเบลอไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นี่ไง ร้านที่น่าจะมีคนอยู่เยอะแยะ อะ นั่นไง พี่เอกเจอแล้วหนึ่งคน คน คนขายไม่อยู่ เออ นาย นาย
ว่ายังไง
นาย นาย นายเห็นคนขายของร้านนี้ไหมอะ
ตอนฉันเข้ามาก็อยู่อะนะแต่ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้แม้กระทั่งแฟนของฉันหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยไปเข้าห้องน้ำนานเกินไป
แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ปุ๊กปิ๊กมาเร็ว รอเดี๋ยวพี่เอก เอาไงกันต่อดีอะ พี่เอกว่าลองไปดูสถานีตำรวจสิ อุ๊ย ลูกพี่ครับ เอาเจ๊ไปไหนอะ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ เออว่ายังไงล่ะ เจ๊ เจ๊อยู่ไหมครับ เมื่อกี้ยังยืนอยู่ข้างหน้า ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวหายไปแล้ว แย่แล้วปุ๊กปิ๊ก โบ เกิดอะไรขึ้นที่เมืองนี้กันอีกอะเนี่ย เออ เราจะไปตามหาพวกเขาที่ไหนดีอะ พี่เอก นั่นไฟอะไรอะ นั่นน่ะสิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
มีเสียงผู้หญิงร้อง
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามดีๆ
ช่วยด้วย
ต้องระวังคุณลุงไม่รู้ก่อน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ช่วยด้วย
อะไรเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยพวกเราด้วย ใครก็ได้ช่วยที จับเรามาทำไม
พี่ฝน
ฮะเอ๊ะพี่เอก
ทำไมทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
พี่เอกเหรอไม่รู้เมื่อกี้พี่ฝนพูดอยู่ดีๆแล้วก็วาร์ปมาที่นี่เฉยเลยแล้วก็มีมีคนอยู่ที่นี่เยอะอยู่เหมือนกันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกแกเป็นใครเนี่ย อยู่ดีๆทำไมถึงลักพาตัวทุกคนมาไว้รวมกันที่นี่เนี่ย แปลกมาก แถมหน้าตาก็มองไม่เห็นเป็นคนด้วย <laughs> พวกเราอ่ะเป็นปีศาจที่หลุดออกมาจากใต้พื้นโลก เพราะไอ้เจ้าผลึกเงินศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันกดพลังพวกเราเอาไว้นะดิ
<laughs> ตอนนี้พวกเรา <laughs> มีพลังเยอะมากสามารถออกมาบนโลกใบนี้ได้แล้วเอาละพี่ครับ
<laughs> ฉันจะจัดการทุกคนบนนี้ให้หมดเลย แล้วยึดเอาเมืองนี้เป็นเมืองของฉันซะ <laughs>
<laughs> โดยเฉพาะพวกผู้หญิงพวกนี้
ว่าแต่ว่าเมืองนี้อ่ะผู้ชายหายไปไหนหมด ฉันเพิ่งจะเห็นแกเป็นคนแรกเท่านั้นเองนะเนี่ย เฮ้ย ทำไงกันดีอะปุ๊กปิ๊ก สงสัยพี่เอกต้องสู้กับเจ้าพวกนี้แล้ว พี่เอกไหวเหรอ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
แกกล้าดียังไงมาจัดการพวกเราเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยลูกพี่
นี่แน่ นี่นี่ ยิงซะเฮ้ย
ทำไม มันมีพลังเยอะเยอะขนาดนี้โอ้โหผมไม่ไหวแล้วครับเออ
เฮ้ย อะ เจ๊อยู่ตรงนั้นเหรอครับ
เออเฮ้ย
เจ๊ระวังเจ๊ผมมาช่วยแล้วนี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้การแล้วฉันต้องเรียกกำลังเสริม
นี่ อืมทำร้ายทำร้ายผู้หญิงได้ยังไงโอ้ย
เฮ้ยเจ้าปีศาจงั้นเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้จับฉันมาฉันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่พอดีนี่แน่
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โอ้โห ทำร้ายเด็ก ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
เจ้าปีศาจร้ายนี่แน่
อะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรอะพี่ชายหนูไม่ยอมหรอกนะ
เดี๋ยว อ้าว
พี่จะไปไหน
สลบไปซะแล้ว โอ้อย่าเอาไม้คทาวิเศษมาเล่นสิครับใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมอ่ะ
อ่าๆใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวพี่จะจัดการให้ใจเย็นๆนะรอแป๊บหนึ่งนะ
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมมานี่
ช่วยจัดการไปสักทีเถอะฉันอยากกลับบ้าน
ได้ครับว่าแต่ว่าทำไมถึงมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่วาร์ปมาที่นี่นะเจ้าปีศาจสองตัวนี่มันอะไรกันแน่เนี่ยฮะโอ้ย
นี่แน่นี่แน่
ลูกพี่
โอ๊ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ลูกพี่ยิงผิดที่แล้ว
อะไรเนี่ยคุณตำรวจอะไรเนี่ยเบลอแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่ โอ้โห ใจเย็นๆก่อน
ไม่ยอมยังไงหนูก็ไม่ยอมหรอก
เอาน่าเดี๋ยวพี่จัดการให้ว่าแต่ว่า
จัดการยังไงเนี่ย
ลูกพี่ผมดันยิงซีซัวไปได้มานี่มานี่เดี๋ยวผมพาไปหาหมอเอง
คนอะไรก็ไม่รู้เด่นใหญ่เลย
เออ เออโอ้ยฉันแค่ยิงผิดไปนิดเดียวเองอ่ะ คุณหมอครับช่วยดูให้หน่อย
อาการเป็นยังไงอะ
อืมก็โดนเขายิงใส่กันมานะครับ
เอาอย่างนี้จะรอดไหมล่ะ
เดี๋ยวผมกลับไปดูที่เหลือก่อนนะ นี่เจ้าปีศาจจำเอาไว้เลยนะที่เมืองเนี้ยเขามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแหละจะบอกให้
เฮ้ยในที่สุด ก็ปลอดภัยสักทีนะ
ใช่แล้วโหกว่าจะจบได้นานชะมัดเลย
เฮ้ยกลับคืนสู่สภาพเดิมสักทีพี่ฝนหิวข้าว
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันหมดนี่เลยละกันวันนี้เราไปก่อนนะทุกคน
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.